สวัสดีครับทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่อยากแพร่มฟุตบอลนะครับ ที่ที่เราจะมาเจาะลึกทุกเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมใหญ่กับ Chelsea กำลังจะมาถึงในสุดสัปดาห์นี้ครับ และบรรยากาศก่อนเกมก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ที่ผมอยากจะมาชวนทุกคนคุยกันถึงประเด็นที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือความขัดแย้งกันระหว่างผลการแข่งขันในสนามกับข้อมูลสถิติเบื้องลึกที่มันบอกเล่าเรื่องราวที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ก่อนที่จะไปว่ากันเรื่องแทคติกในสนาม ผมว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเราต้องคุยกันก่อนนะครับ นั่นคือสโมสรของเราออกมาเคลื่อนไหวครั้งสำคัญ ด้วยการออกแถลงการณ์เตือนแฟนบอลอย่างจริงจังครับ เกี่ยวกับการร้องเพลงเชียร์เหยียดหยามกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ หรือที่รู้จักกันว่า The Rent Boy Chant ซึ่งมักจะถูกใช้ในเกมที่เจอกับ Chelsea สโมสรย้ำชัดเจนเลยนะครับว่าเพลงเชียร์นี้ถูกจัดเป็น hate crime หรืออาชญากรรม จากความเกลียดชัง ซึ่งใครก็ตามที่ร้องในสนามมีสิทธิ์จะโดนไล่ออก โดนแบนยาว 3 ปี หรือแม้กระทั่งโดนดำเนินคดีอาญาได้เลย สุดท้ายสโมสรก็ต้องร้องขอให้แฟนบอลทุกคนช่วยกันแสดงพลังบวก และสนับสนุนทีมด้วยความเคารพซึ่งกันและกันครับ กลับมาเรื่องในสนามกันต่อนะครับ ถ้าเรามองข้ามผลการแข่งขันไปก่อนแล้ว มาดูที่ตัวเลขเกมรุกล้วนๆผมจะบอกอะไรให้นะครับ ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีก ใช่แล้วครับ ทุกคนฟังไม่ผิด เราคือทีมที่มีจำนวนการยิงมากที่สุด และได้สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษของคู่แข่งมากที่สุดในลีก ซึ่งมันบอกเราชัดเจนเลยครับว่าแนวคิดเข้าทำของอโมริมนั้น อาจจะได้ผลก็เป็นไปได้ในการสร้างความอันตรายนะ แต่ปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกก็คือ ความเฉียบคมในการจบสกอร์นั่นแหละครับ มันก็เลยเข้าสู่คำถามที่ว่าแล้วระบบการเล่นของเรามันดีจริงหรือเปล่า พอได้ไปลองดูหลายๆ คนในวงการฟุตบอลนะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ หลายคนมองว่าระบบ 3-4-2-1 ของรูเบน อโมริมนั้นแข็งทื่อและก็คาดเดาง่ายเกินไปตามที่ผมเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ในมุมมองของผมเนี่ยการที่คาดเดาได้ก็ไม่ได้หมายความว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะหยุดเราได้เสมอไปนะครับ มันก็เหมือนกับตอนที่ Chelsea มีอาเยน ล็อบเบนที่ทุกคนรู้กันดีว่าเขาเนี่ยจะเลี้ยงตัดเข้าในและยิงด้วยซ้าย แต่มันก็ไม่มีใครหยุดเขาได้อยู่ดี ซึ่งผมคิดว่าเนี่ยแหละครับ คือการเดิมพันที่อโมริมกำลังทำอยู่ คือการทำให้สิ่งที่ทุกคนคาดเดาได้นั้นสมบูรณ์แบบที่สุด และอีกมุมหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายคนอาจจะมองข้ามไปนั่นก็คือข้อได้เปรียบในสัปดาห์นี้ครับ การที่เราไม่มีเกมยุโรปกลางสัปดาห์ มันคือสิ่งที่อโมริมต้องการมาตลอด เพราะว่ามันทำให้เขามีเวลาทั้งสัปดาห์ในการซ้อม แล้วก็ปลูกฝังแนวคิดการลงเล่นไปในทีมได้อย่างเต็มที่ ซึ่งนี่ก็คือโอกาสแรกที่อโมริมจะได้ทำแบบนั้นจริงๆ และสุดท้ายก็คือเรื่องการกลับมาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดของไอเสื้อข้างหลังผมเนี่ยแหละครับอเลฮานโดร การ์นาโชครับ ผมเชื่อว่า เขาคือผู้เล่นที่แบ่งแยกความคิดเห็นของแฟนบอลอย่างแท้จริง บางคนก็เสียดายที่เขาไป แต่หลายคนก็ดีใจที่ได้กำจัดผู้เล่นที่เป็นตัวปัญหา และคิดว่าการต้อนรับที่การ์นาโชจะได้รับจากแฟนบอลในสนาม จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจในเกมนี้อย่างแน่นอน ถ้าว่ากันตามตรงนะครับ สมัยก่อนนี้ผมก็แอบเชียร์ไอเด็กนี้ให้มันโตขึ้นมาเป็นโรนัลโด2นะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยวิสัยทัศน์ความคิดแล้วก็ความเด็กของเขาเนี่ยผมยังเชื่อว่าน่าจะยังลำบากอยู่ และนี่คือทั้งหมดของการรายงานข่าวที่สดใหม่พร้อมเจาะลึกจากเราในวันนี้ หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวที่รวดเร็วและตรงไปตรงมาแบบนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ครับผมอยากโยนคำถามให้ทุกคนร่วมกันวิเคราะห์ในคอมเมนต์จากข้อมูลทั้งหมดนี้ทุกคนเชื่อในข้อมูลสถิติที่ออกมาดีหรือเชื่อผลการแข่งขันที่เห็นในสนามมากกว่ากันครับคอมเมนต์แนวคิดของทุกคนกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ